เล่นดิ
ไอ้ควายโอ๊ตมึงตายเฮีย มึงตายแน่โอ๊ต
เวทใครเดินปิ่มปิ่มปิ่มออกไปนี่กูหวดเลย
ไม่ไม่ไอ้มันมีซ้ายมือด้วยซ้ายมืออีกคนหนึ่งระวัง มันวิ่งอ้อม
โอ้ยทำไมกูอยู่ท้ายสุดวะ
โอ๊ตในท้ายสุด
ได้ยินเสียงอะไรได้ยินอะไรก็วิ่งหน้าตั้งนะอย่าหันกลับมานะมึงตาย
เฮ้ยเบียดเบียดเบียด
แหวะก็ปิ่นเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ให้ผมขึ้นไม่ได้ทำไงวะ
เฮ้ยบางคนวิ่งวิ่งหมดกันแล้วเว้ย
วิ่งหมดแล้ว
ปีนสลายขึ้นมาอย่าสลายขึ้นมาเลย
วิ่งหมดกันแล้วเหลือกูคนเดียว
วิ่งหมดแล้ว
เฮ้ยตัวนี้ skill วิ่งเต็มเว้ย
หายใจแหกแหกแหกเลย
ระวังลืมนะ
โดนไปก็มันนะฮะผมไม่
เฮ้ยอยู่หลังแล้วเว้ยอยู่หลังแล้ว
เฮ้ยกูไปเบอร์ที่หลังนี่กูทันแล้วนะเว้ย
บ๊ายบายครับพี่ออฟอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยใครยิง อุ้ย
เอาวันเดียวจัดมัน
อุ้ยเบิ้ลด้วย อุ้ย
ถึงแล้วเว้ย
อย่างเงี้ยนอย่างเงี้ยนอย่างเงี้ยนกับลูกแคนกูไอ้สัตว์อย่างเงี้ยน
มันตาย
ตายแล้วใช่ไหม
เงอไปแล้ว
เออเอามัน
แหมเฮียทำเป็นแอบในป่าวิ่งอ้อมไปคิดว่ากูไม่เห็น
กรรมการกรรมการออกมากรรมการอย่าไปยุ่งกัน
โอ้ยเด้อ
เอ้ากูกูได้เคมอะไรกูไม่เอากลับอ่ะไป
โอ้ย
ต้นจะยิงนะต้นต้นนี้แล้วต้นลากใส่มันลากใส่มัน
โอ้โหซอมบี้ก็อยากกลับด้วย
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวดูไม่เดี๋ยวดูนะใครใครถึงเซตคนก่อน
อ่า
หนึ่งถึงสี่นะครับผม
กูอะ
ไปกลับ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 
กำลังดูหนังอยู่เลยเหี้ยวิ่งไปบอกเลย ชิบหาย
โอ้ยมีคนยิง พี่ออฟมีคนยิงเราเหรอครับ
ไม่รู้มาเดี๋ยวยิงมั้ง ยิงแคนเขียว อุ้ยข้างหูเลย ใครกลับถึงมาเดี๋ยวดูด้วยมาเดี๋ยวดูด้วยใครถึงที่หนึ่งอ่ะใครที่หนึ่งอ่ะ
ไอพี่ออฟพี่ออฟ
ฮะ
ให้รางวัลคนตายคนแรกไหม
เฮ้ยทำไมไม่เห็นใครเลยวะ
อย่ายิง
ให้รางวัล
กลับกันหมดแล้วเหรอ
คนตายคนแรกเลยเนี่ย ที่หนึ่ง
ไอ้ไกด์มัน
เป็นกูนะถึงกูจะเบี้ยวของนะกูจะปั๊มยกกูจะค่ายหมดเลยพวกนี้
พี่
อาร์มพี่อาร์มเซิร์ฟพี่พี่เซิร์ฟไหน
assassin
ส่องไฟนี่ไงไกด์มันส่องไฟ
ฆ่ากันได้ตลอดเวลานะเว้ยได้เข้า safe zone อะ
พี่ออฟพี่ออฟเซิร์ฟไหน
เอ้ยอยู่เฉยดิอยู่เฉยดิ
เฮ้ยผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
พี่ออฟพี่ออฟเซิร์ฟไหน
ผมที่สามผมที่สาม
กูตื่นหมดอ่ะ
กูที่สี่
ใครอยู่หน้า safe zone กูตื่นหมด
เดมออกมานอก safe zone
ไม่ทัน
อ่ะกิจกรรมเสร็จแล้วนะกิจกรรมเดี๋ยวพี่แจกของเรามาต่อกิจกรรมต่อไปเลยนะ